สวัสดีสิคะ
ทำเลย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ อันนี้ไม่ใช่ช่องน้ำโมนะครับเป็นช่องน้าโอยึดไปแล้วยึดกิจการไปแล้ว
ตอนนี้น้าโอจะพาไปไหนคะ
น้ำโมจะไปไหนคะ น้ำโมหลับอยู่
ยังไม่ได้
ไปไหนคะไปกินไปกิน
ไปกินส้มตำไหมไปกินส้มตำ
ข้าวค่ะ
ส้มตำเลย
น้ำโมชอบกินอะไรไก่ย่างส้มตำหรือว่า
อย่าเอามือบัง
ไก่ย่างส้มตำ
อ๋อ
พูดเพราะๆ
ไปกินที่เชียงรายเนาะ
ไก่ย่างส้มตำค่ะอย่าไปอมนั้น
อันนี้กินอะไรคะตอนนี้กินอะไรอยู่
ไอ
กาวหรือเปล่า
ลิปสติกกินได้
อ๋อลิปสติกกินได้นะคะ
ผม
น้องมีไหนน้องมาด้วยไหมน้องจีวร
มา
มาค่ะ
ใจ อยู่ไหนแล้วนั่นอ่ะ
จอย โอ้ย เรียกซะไม่หล่อเลยจอยแบบ
จีวรครับอีกอะ
จีวันโหหน่อยจีวันโหหน่อย
จีวรขอเสียงหน่อย
เออฮัลโหล
จีวรครับจีวรจะกินอะไรครับ
จีวรอยู่ข้างหลังรีบๆนะครับใส่แว่นหน้านะครับ
ไก่ย่างครับ กินข้าวเหนียวไก่ย่างครับ
เดี๋ยว
จีวรจะมานั่งกับยายไหมครับ
วันนี้น้องนโมจะไปไหนต่อหลังจากกินข้าวแล้วครับ
ดูช้าง
ดูช้างเชียงรายมีช้างด้วย
ช้างใกล้ๆวัดร่องขุน
อ๋อช้างอยู่ใกล้ๆวัดร่องขุ่น
แต่เวลาอยู่ใกล้ๆวัดร่องขุนอย่าอย่าเอาหนูไปวัดร่องขุนนะคะ
เพราะหนูเป็น
กลัว
ปีศาจเหรอ
<laughs> ทำไมหนูกลัววัดร่องขุ่นล่ะคะ
<laughs> ถึงกลัววัด
มือมันยื่นออกมาแบบนี้
อ๋อมือปีศาจใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ๋อวัดร่องขุ่นก็จะเป็นสไตล์มีเทพแล้วก็มีปีศาจใช่ไหมมีนรกมีสวรรค์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นโมกลัวเขาดึงลงนรกเหรอลูก
รูปปั้นที่เป็นนรกก็น่ากลัวนิดหนึ่งสำหรับเด็กนะครับก็
หนูกลัวนรก
กลัวนรกนะครับ ก็ต้องเป็นเด็กดีเนาะเป็นคนดี
แต่ว่าไม่ใช่นรกจริงหรอกมันแค่รูปปั้นเฉยๆ
<laughs> รู้ด้วย
แค่รูปปั้นนะทำไมถึงกลัวล่ะคะ
มันน่ากลัวมัน
นะ ที่ช้างนี่ไปกลัวตัวเบ้อเริ่มเลย
ไม่กลัวหรอกช้างเชิงอ่ะ
เคย เคยจับช้างหรือยังคะ
เคยแล้วค่ะ
จับเลยเหรอ
หนูเคยขี่แล้วก็ให้อาหารอย่างเดียวเลย
โอ้โหเคยขี่ช้างเลยเหรอเคยขี่ที่ไหนคะจังหวัดอะไรคะ
เชียงรายนี่แหละค่ะ
เอาไปมาแล้วเหรอที่นี่ไปมาแล้วเหรอคะหรือว่าที่อื่น
ไอ้ไอ้อะไรรวมมิตรนะหมู่บ้าน
ที่อื่น
รวมมิตร กะเหรี่ยงรวมมิตรหมู่บ้านกะเหรี่ยง
อ๋อ
โอ้โห
รวมมิตร
ไม่ไปนานเลยหนูอยากไปนานที่สุด
หนูเพิ่งอายุห้าขวบเองหนูเป็นไปนานขนาดไหนคะ <laughs> อยู่ที่
หนึ่งร้อยกิโล
อ๋อหนึ่งร้อยกิโลไม่นานเลยไกลเลย
อืม
ขี่ช้างไปหนึ่งร้อยกิโล
อืมน้ำโมกับช้าง
แล้วก็ยัง จะได้ย้อนกลับแล้วเลย อย่าง ลูกต้น
บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร <coughs>
จะเอาไปรีวิวอะ
รีวิวอะไรคะลิปสติกเหรอคะหรือว่าอะไร
ลิปสติกค่ะ
ยังไม่ได้รีวิวเอาไปเล่นเดี๋ยวคุณแม่จะมาดูอีกนะครับ
ได้เอามาเล่น
อืม
เจนก็ทำคลิปนะน้าโอนั่นแหละ
อ๋อน้องโมก็ทำคลิปเหมือนกัน หรือว่าน้าโอก็ทำคลิปเหมือนกัน นี่ยายลิปสติกกินได้แล้วเอาเอาชุบปะชุบอีกไหมวันนั้นยังไม่ได้กินเนี่ยวันนั้นเห็นในคลิปแล้ว
ไหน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 ขอดูหน่อยอ้ามีสามอัน อะไร
มันบูดหรือเปล่ามันบูดหรือเปล่า
กินไม่ได้ลูกอย่าเอาให้น้องอย่าให้น้อง
เออ
ไม่เอาให้น้องลูก
ลูกอมจุ๊บว่าจุ๊บที่หนูถามว่ามันบูดหรือไม่บูด
โอ้ อย่าให้น้องลูก
โอ้
โอ้ย
ขุมทรัพย์ชุบปะชุบ เคยกินกับพี่ปูเป้
ฮะ บอกแป้มันน้องเชื่อแตมเลยเหรออันนั้นมันแม่อันนี้มันพี่
อ๋ออันนั้นคือแม่ปูเป้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าแม่น้องถูกใจชื่ออะไร
คุณนกเล็ก
คุณนกเล็ก มีใครอีก <laughs> รู้จักแม่เด็กจิ๋วไหม
รู้จัก
ชื่ออะไรคะ
แม่กวาง
โอ้เก่งจังเลย มีแม่กวางคุณนกเล็ก แม่ปูเป้ใช่ไหมแม่เชอแตมแม่ปูเป้แม่อะไรนะ
รู้จักฟิวฟิวหรือ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรา
คุณเบอร์แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย เขาบอกว่าเป็นมหาลัยที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ ต้นไม้เยอะมากแล้วก็ จัดสวยตึกก็สวยนะครับ ต้องไปดู
ตอนนี้เป็นแก๊งกินไอติม
<laughs> ยายก็กินไอติมน้ำโมก็กินไอติมนะครับ
น้าโออะสิ
ขับรถอยู่กินไม่ได้
อืมน้าโอซื้อของน้าโอมาด้วย
<laughs> แก๊งกินไอติม
อือหือมันจะแตกลงออกหมดแล้วน่ะ
ดูนี่
ยายกินไอติมอะไรคะ
ยายหันหลังให้ทูไม่ชมเลยดิ
คุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมอันนี้อันนี้ของยายให้ให้คุณผู้ชมดูอ่ะ เอาไหม
นี่นะคะ
แมกนัมสีชมพู
แม่
เป็นรสยาพิษใช่ไหม
แมกนัมสีชมพู
เมื่อกี้น้าโอบอกว่ารถยาพิษ
เป็นไอศกรีมดัดแปลง
จะรถไทยรถยา
รสทับทิมกับช็อกโกแลตเคลือบสีชมพู
โอ้ยชอบรถทับทิม
ทับทิมกับช็อกโกแลต
หนูชอบ
เคลือบสีชมพู
หนูชอบหนูชอบทับทิมกับช็อกโกแลต
อือหือ
แต่แต่หนูกินช็อกโกแลตใช่ไหม
อร่อยอ่ะให้นาโอกิน
คุณแม่ตอนน้องโมอยู่
ไม่ได้กินไม่ได้
ตอนน้องโมอยู่อยู่อยู่ในท้องแม่น้องโมกินเค้กคุณแม่คุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำโมอยู่ในท้องแม่
แม่แล้วแล้วคุณแม่กินกินเค้กช็อกโกแลตแล้วโตมาน้องโมน้องโมก็เลยอยากกินช็อกโกแลตนู่นหน่อย
อืมน้ำปากน้องนโมก็บานขนาดเลย
ชายหมดเลยน้องน้ำโม น้องนโมกินเลือดคนเหรอ
เอาที่มันย้อยๆก่อนลูก กินทางที่มันย้อยก่อนนะ มันจะละลายนั่นนะ
มันละลายนะ
เอาข้างเนี้ย ข้างเนี้ย เออ นั่นแหละกินดีๆกินดีๆ
ยอดเลยไอ้ยะ
ทางนี้ทางนี้ลูก
เก่งมาก
นี่นี่ละลายเยิ้มมาทางนี้อ่า
แก๊งกินไอติม
อืม
วันนี้อากาศร้อนมากนะครับเชียงรายวันนี้วันที่ วันที่เก้าสิบ วันนี้วันที่สิบเมษายนนะครับ
นี่ขนาดฝนตกไปแล้วนะเมื่อคืน
เมื่อคืนมีฝนพายุลมแรงนะครับแต่ว่า
มีลูกเห็บลูกใหญ่ใหญ่
ตื่นเช้ามาก็ร้อนเดิมร้อนสาหัส
อืม หยดใส่เสื้อเลย
<laughs> เด็กไม่หกนะครับคุณยายทำหกนะครับ
โอ
เรียบ้ร้อยแล้ว
เพื่อนเลย
จะบอกนะคะว่าเลยแล้วอะค่ะ
ยังค่ะเรากำลังจะกลับรถแล้วก็ผ่านปั๊มปตทที่เราผ่านเมื่อกี้
ผ่านจ้ะ
เราขับเลย เมื่อกี้น้องนะโมจะแวะกินไอติมในปั๊มก่อนไงเราก็แวะปั๊มพักผ่อนกันก่อน
อืม
ไม่เอา
เออ
พักไปแล้วไง ยายทำหกตลอดเลยน้องโมน้องโมดูแลยายสิ เอาทิชชู่เช็ดให้ยายสิยายทำหกตลอดเลย
ได้ดูแลรู้เดินไหม ไปไปให้เริ่มไปเลย
เรื่องอะไร
ปากก็เป็นตัวการ์ตูนไหม
เช็ดปากเราด้วยเช็ดปากเราด้วย
มหาลัยแม่ฟ้าหลวง ห่างจากสนามบินเชียงรายประมาณสิบกิโลเมตรนะครับมหาลัยแม่ฟ้าหลวง ตอนนี้เรากำลังจะถึงทางเข้าไฟแดงทางเข้านะครับ
ตอนนี้เลยเหรอ
อยู่ไฟแดงข้างหน้าครับเราเกิดมา
เลยเหรอ
ไม่เลยเลยครับ
อ่า อันนี้มันยังไม่ถึงหรอก ทำไมเราไม่เข้าเลนซ้าย
แล้วจะแล้ว
เพราะเลนซ้ายมันติด
อ้าวแล้วจะผ่านอีกทำไมอ่ะ
เออแม่เข้าไปดูลูกน้าโอก็ไม่เคยเห็น
ครั้งแรกมาครั้งแรกยังไม่เคยเห็นมหาลัยแม่ฟ้าหลวง
เราเคยเข้าไปถ่ายดอกไม้แล้วเนาะ
น้องนะโมเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าไหมให้ให้คนดูได้เห็นว่ามหาลัยเป็นยังไง เอาไหมคะ
เอาเอาเอากล้องอื่นก็ได้
กล้องอื่นกล้องไหนอ่ะ นี่ไงเราเข้าเขตมหาลัยแล้วเปลี่ยนเป็นกล้องหน้านะคะ เปลี่ยนไม่เป็น เปลี่ยนกล้องหน้าแล้วเราพูดต่อ
หมดเลยสวยงามมาก
นี่คือทางเข้ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ
เอาไปเรียนนะ ให้หนูน้องให้จะให้น้าโอไปเรียนนะ
ได้เลย สวยนะครับร่มรื่นมากอากาศดีเดี๋ยว ปิดแอร์เปิดกระจกสิลองดูดีจริงหรือเปล่า โอ้โหมีเสียง เนี่ยจิ้งหรีดเลไลเหรอ
เสียงลมพัดต้นไม้
บรรยากาศดีมากอ่ะ แต่ว่าเปิดแอร์เหมือนเดิมดีจะดีกว่านะครับ แอร์เหมือนเดิมจะดีกว่า โอ้
นี่ผม
บรรยากาศดีจังเลย
หนูกินตอนมันเป็นผม หนาว
น้องนะโมเคยเข้ามาไหมครับที่นี่
เคย
เคยค่ะ วันนั้นมาถ่ายดอกไม้สีเหลืองค่ะ
อ๋อ เหลืองเชียงรายหรือว่าเหลืองอินเดียนะครับมีสองชื่อ
เป็นเหลืองอินเดีย
ทะเลาะกันไม่จบแล้วเหลืองที่ไหน
เหลืองอินเดีย
เหลือง
อันนี้เหลืองอินเดีย
เหลืองแล้วมันเป็นไงบ้างคะ
มันก็ร่วงหมดเลยถ่ายไม่ทัน
ก็ใช่ดิ มันเออ มันนอนหลับหมอม
เนี่ย
โอ้ยนี่ไง
ต้องเอาบัตรผ่านก่อน
เอา
ต้องแบบ
แล้วเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วต้นไม้ที่แห้งๆมันอยู่ไหนแล้วอะ
เขาไม่ให้แจกแจกหมด
ตัดทิ้งหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ นี่โอ้โหเข้าฉากหลังเป็นดอยนะครับ มหาลัยสวยมาก
โอ้โห
เลี้ยวไปทางขวา
ตั้งสูง
ค่ะ
ทางไหนเอ่ย
เลี้ยวไปทางขวาจะไม่ได้
โอ้โหแต่ดูในกล้องนี่เห็น ดอยเห็นมหาลัย เราเลี้ยวซ้ายก่อนเนาะ ลองวนๆดูรอบๆก่อน มหาลัยสวยมากจริงๆนะครับ
เข้าไปเลย
เดี๋ยวเรากลับรถเลี้ยวไปทางขวาตามที่คุณยายบอก
อืม
มหาลัยสวยจริงๆ โอ้
หนูไม่เคยเห็นเลย หนูนอนหลับ
ฟัง อ๋อหนูนอนหลับแล้วหนูมาตื่นตรงนี้เลยใช่ไหม ดูสิถนนก็สวยนะ มหาลัยนี่ติดอยู่ติดกับดอยเลยนะครับแล้วก็พื้นที่กว้างใหญ่มาก บรรยากาศดีมีน้ำล้อมรอบ ขึ้นถนนนี้แล้วกันสวย ด้านซ้ายเป็นน้ำ น้ำเยอะเลย
อ้าว ขึ้นขึ้นไปมหาลัยได้ไหม
เดี๋ยวต้นกระดาษเดี๋ยวนี้กระดาษ
ไปเลย
โค้งไปโค้งก็ได้ นี่นะต้นไม้เนาะสวยดี
ให้ดูบรรยากาศด้วยกันไปก่อนนะครับ
ต้นไม้ที่หล่นอยู่ไหนอ่ะ เฮ้
นี่ค่ะ
ดอกที่ร่วงๆใช่ไหมดอกเหลืองอินเดียใช่ไหมครับ เส้นไหนครับแม่
เส้นเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูเหลืองอินเดียอยู่ว่าจะเหลือนิดหน่อยหรือเปล่า ไฟมหาลัยแม่ฟ้า
ตลกหรือเปล่าดูกันเลยค่ะ
จะ เดี๋ยวดูวิวเสร็จเดี๋ยวเราจะให้กลับมาดูหน้าน้องนะโมต่อนะ ซึ่งเละไปด้วยไอติมแล้ว ตอนนี้ไอติมเละอยู่ไงไม่อยากให้ดูเนาะ นี่ไง ต้นไม้ใช่ไหม
นี่ไง นี่แหละนี่แหละ
นี่คือต้นเหลืองอินเดียนะครับ
อ่าร่วงหมดเลยร่วงหมด
ตรงไหนเหลืองบอกด้วย
เนี่ย
ไม่มีเหลือสักดอกเลย เนี่ย เนี่ยเขามาหยุดมาถ่ายรูปกันตรงเนี้ย
อ๋อ
เต็มหมดเลย เหลืองเต็มไปหมดเลย
มาช้าไปเดือนเดียวเองนะครับไม่น่าเลย
มันครบสามวันแล้วไง
บานแค่สองวันเองเหรอฮะสองสามวัน
สองสามวัน ถ้าบานเต็มที่บานพอเริ่มบานก็นับไปอีกสามวันก็หมดร่วงหมดเลย
อืม
ไม่อดทน
มันกลับอินเดียไปหมดแล้วใช่ไหม
อะไรกัดอินเดีย แปลว่าอะไรกัดอินเดีย
กลับไงคะอินเดียอินเดียเป็นประเทศไงคะ
กลับ เดี๋ยวเราเลี้ยวลงนี่ก็ได้ ถ้าจะวกกลับ
โอเค ดูวิวพอแล้วเดี๋ยวกลับไปดูหน้าน้องนะโมกันต่อดีกว่าเนาะเอาไว้ก่อน
กลับมาเห็นหน้าน้องนะโมอีกแล้วนะคะ
ไอติมหมดหรือยังคะ
ยังค่ะ
อืม
กลับมาเห็นหน้าน้องนะโมอีกแล้วนะคะกำลังพับมา
<laughs> ไอติมยายหายไปแล้วนะคะ
เต็มปากเลย ของยายหมดแล้ว
ไอติมยายหายไปแล้ว เห็นบรรยากาศข้างหลังรถก็ไม่โอ้ยรถสกปรกมากไม่เห็นหรอก
ทุกคนน่าจะสงสัยนะคะว่าทำไมมันร่วงเพราะว่ามันไม่อดทน
อ่า
อืมดอกเหลืองอินเดียไม่อดทนนะคะ ดอกจะบานอยู่แค่สามวัน นะครับแต่สวยมากนะครับเห็นในรูปแล้วสวยมากจริงๆใครมีรูปมาแปะให้ดูหน่อยได้ไหม
โอ้โห จอดจะเต็มเลย
มหาลัยกว้างใหญ่มากนะครับอยากจะบอกว่า หลงทางด้วยตอนนี้ เป็นเดนเป็นเนินเป็นดอยเป็นโอ้โห ถ้าปั่นจักรยานนี่จะแบบโรแมนติกมากอะ รู้สึกปลอดภัยรู้สึก
โรแมนติกคือ
ร่มรื่น
ดอกกุหลาบ
ตรงไหนครับยายหลงทางครับยาย
โอ้ยเลี้ยวตรงไหนแล้วนะอันนี้เข้ามาในหอเขาแล้ว ออกได้ปะเนี่ย ทางโค้งออกได้ไหม
ยายครับ ตันครับยายครับถอยหลังครับ <laughs>
<laughs> มันเข้ามาในหอ
เย่หลงทางจริงด้วยนะครับไม่ได้พูดเล่นครับ
<laughs> เราโค้งผิดเฉยๆ มันต้องเป็นทางทางที่มีเขาเรียกอะไรอะมีเส้นกลางอะ
<laughs> คนทำถนนผิดนะครับดูก็รู้ <laughs> ทำให้เราหลงทาง เอาเป็นว่ากลับทางเดิมดีกว่าเนาะ สบายใจกว่า <laughs> ตอนนี้เหลือเวลาที่โทรศัพท์จะถ่ายคลิปได้อีกประมาณ หนึ่งนาทีสิบห้าวิเราจะออกไปถึงถนนกันหรือเปล่า นโมเหลืออีกตั้งหนึ่งนาทีนะกินไอติมให้หมดภายในหนึ่งนาที
ต้องดูไอ้ถนนที่เป็นเลนอย่างเงี้ย
ใกล้ละ
เป็น เป็นเลนกลางอะไรเงี้ยมีเลนกลางนะ อันนี้มันเข้ามา ในหอ เขา
มีหอพักอยู่ในมหาวิทยาลัยเลย
ฮ่า
ต้นไม้เยอะมาก ต้นไม้สวยมาก
อืม
เงียบสงบ
คุณผู้ชมดูเอาไว้นะคะว่าเราจะเห็นต้นไม้แห้งๆอีก
<laughs>
เออ
ไม่เห็นนี่มันกล้องหน้า เรามาทางไหนเนี่ย
นี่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 ก็ได้เออไม่ใช่เออ
รับประกันนะครับ เชื่อยายหลงแน่นอน ยายเอกรับประกันสามสิบปีนะครับ
อ้าว ทำไมทำไมถึงอ้อมมาที่ที่ที่อ๋อมันอาจจะไปทางโน้นก็ได้ถ้าเราอ้อมทางนี้เนาะโน่นไปอ้อมออกทางโน้น
เคล็ดลับในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ยายชี้ซ้ายให้เลี้ยวขวานะ
อ้าวจริงๆนี่ตรงนี้มันออกทางโน้นจริง
อากาศร้อนอีกแล้ว
<laughs> อันนี้เราก็ออกกลับที่เดิม
นี่เส้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เส้นกลางถนนชัดๆ
ใกล้แล้วค่ะใกล้จะเห็นต้นไม้แห้งๆแล้วค่ะ